ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอส่องแผน 11 ตัวจริงลิเวอร์พูล 2025 ถึง 2026 ถ้าได้เอกิติเก้ โรดิโก้ และเกฮีสมใจ อัปเดตแผนทีมลิเวอร์พูล 2025-2026 หลังเดินหน้าเสริมทัพไม่หยุด ล่าสุดจอคว้าอูโก้ เอกิติเก้ และยังลุ้นซิลมาร์เกฮีกับโรดิโก้อีก 2 ราย จัดเต็มไลน์อัพในฝันยุคใหม่ของสล็อตที่แฟนหงส์ตั้งตารอลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอซื้ออูโก้ เอกิติเก้กองหน้าไอทักแฟรงก์เฟิร์ตอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลิกให้ความสนใจ ขณะที่มีรายงานว่านักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวกับหงส์แดงเป็นเวลา 6 ปี ในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เสริมทัพดูเดือดสุดหลังทุ่มไปกว่า 200 ล้านปอนด์ ดึงฟลอเรนเวียส เจเรมี่ฟริมปง มิลอสเคอร์เคส เฟดดี้วูดแมน และอาร์มินเปซี่ รวมถึงที่ซื้อจอร์จี้ มามาร์ดาชวิลี่ล่วงหน้าตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจะยังไม่หยุดเสริมทัพแค่เพียงเท่านี้ หลังมีข่าวต้องการได้มาร์คเกฮีปรากลังคริสตัลพาเลสและโรดิโก้กองหน้าเรอัลมาดริดหากลิเวอร์พูลได้นักเตะที่ต้องการมาร่วมทีมหมดก็คาดว่า 11 ตัวจริงของอาร์เนอร์ สล็อตจะมีหน้าตาดังนี้ ผู้รักษาประตูอลิสซอน เบเกอร์ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอลิสซอน เบเกอร์ยึดมือหนึ่งตามเดิม แม้ได้จอร์จี้ มาบรัสวิลลี่มาร่วมทีมก็ตาม กองหลังเจเรมี่ ฟริมปง มาร์เกฮี เฟอร์กิล ฟานได มิลอส เคอร์เคส เจเรมี่ ฟริมปงน่าจะได้ยืนแบ็คขวาตัวจริงมากกว่าคอนเนอร์ แบรดลีย์ส่วนฝั่งซ้ายมิลอส เคอร์เคสรับหน้าที่ ขณะที่คู่เซนเตอร์ให้เฟอร์กิล ฟานไดเล่นร่วมกับมาร์เกฮี กองกลางอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ไรอัน กราเฟนแบก ฟลอเรนเวียส ไรอัน กราเฟนแบกทำหน้าที่ตัวรับอยู่หลังอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และฟลอเรนเวียสที่จะมีอิสระในการเล่นและคอยปั้นเกม กองหน้าโมฮาเหม็ด ซาลาห์ อูโก เอกิติเก้ โรดิโก โมซาลาห์คอยลากเลื้อยทางฝั่งขวา ส่วนโรดิโกเล่นด้านซ้าย ขณะที่อูโก เอกิติเก้รับบทกองหน้าตัวเป้า อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เดินทางมารายงานเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทางทีมลิเวอร์พูลแล้วในเวลานี้ หลังจากที่อยู่ในกระบวนการในการฟื้นฟูร่างกายตามโปรแกรมส่วนตัวในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา หลังจากใช้ร่างกายไปหนักมากในฤดูกาลที่แล้ว ตอนนี้แม็กอลิสเตอร์กลับมาฟิตและพร้อมทำการฝึกซ้อมกับทีมหงส์แดงได้แล้ว และแน่นอนว่าแม็กอลิสเตอร์จะเดินทางไปกับเพื่อนด้วยในการทัวร์ปรีซีซั่นที่ฮ่องกงที่กำลังจะมาถึงนี้ ลิเวอร์พูล FC รายงานว่านับว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ในการฝึกซ้อมที่ใครเห็นก็สามารถเรียกรอยยิ้มได้เลยทีเดียว เมื่อลูโชยิงประตูชัยในสนามฝึกซ้อมและเจ้าตัวก็ฉลองดีใจด้วยการถอดเสื้อฝึกซ้อมออก และจากนั้นก็ถูกเพื่อนร่วมทีมรุมเข้ามาแสดงความดีใจด้วยในทันที แม้ว่านี่อาจจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นแค่ในสนามฝึกซ้อม แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและ passion ที่หลุยส์ ดิอาซมีอย่างมากแม้ในการฝึกซ้อมก็ตาม ถึงจะกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมอื่นในการย้ายออกไป แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจที่เขามีหรือเสียสมาธิไปได้เลย 5 เหตุผลที่มาร์คเกฮีเหมาะกับลิเวอร์พูลผู้นำแกร่งแท็กติกเข้าแผนสล็อตลิเวอร์พูลเตรียมเสริมแนวรับแทนคอนซาโดยเล็งเป้ามาร์คเกฮีเซนเตอร์จอมนิ่งจากพาเลสแม้ค่าตัวสูงแต่เหมาะทั้งระบบของสล็อตและจิตวิญญาณความเป็นผู้นำในสนาม หลังจากโจเรลคอนซาตัดสินใจย้ายไปเล่นกับไบเออร์เลเวอร์เซนทำให้ลิเวอร์พูลต้องเซ็นเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเป้าหมายหลักก็คือมาร์คเกฮีกองหลังจอมแกร่งคริสตัลพาเลซเกฮีสร้างผลงานได้อย่างคงเส้นคงวาให้กับทัพดิอีเกิลนับตั้งแต่ปี 2021 โดยเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้นักเตะเหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกแค่ปีเดียว และนั่นเป็นโอกาสที่หงส์แดงจะคว้าตัวนักเตะมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แม้นักเตะเหลือสัญญาเพียงปีเดียวแต่พาเลสมุ่งมั่นที่จะเอาค่าตัวของเขาให้สูงที่สุด และมีรายงานจากเดอะการ์เดียนสื่อดังในอังกฤษระบุว่าพวกเขาตั้งค่าตัวเกฮีเอาไว้ประมาณ 65 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามหงแดงไม่ยอมจ่ายเงินตามตัวเลขที่พาเลสต้องการแน่นอน แต่กระนั้นเมื่อเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้ดีอีเกิลอาจต้องเผชิญกับแรงกดดันในการขายเกฮีและแน่นอนว่านี่คือกองหลังที่สาวกเดอะค็อปตื่นเต้นมากๆหากได้ตัวมาร่วมทัพ แน่นอนว่าเกฮีเป็นกองหลังที่ยังหนุ่มยังแน่นแต่เต็มไปด้วยประสบการณ์ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ แต่เขาเหมาะกับระบบการเล่นของอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชชาวดัตช์หรือไม่ และพาเลซพร้อมขายนักเตะหรือเปล่า รวมทั้งประเด็นอื่นๆอีก ดังนั้นต้องลองมาวิเคราะห์กันหน่อย 1. พาเลซพร้อมขายมาร์เกฮีในช่วงซัมเมอร์นี้ไหม แฟนบอลคริสตัลพาเลซต้องการที่เก็บมาร์เกฮีเอาไว้อีก 12 เดือน แม้จะต้องเสียนักเตะไปแบบฟรีเอเย่นหลังจบฤดูกาล 2025 ถึง 2026 แต่จากมุมมองทางด้านธุรกิจ มันคงไม่ใช่เรื่องที่ดีที่จะพยายามยื้อนักเตะเอาไว้กับสโมสรจนหมดสัญญา แม้นโยบายของพาเลซก็คือการซื้อนักเตะที่ยังหนุ่ม และกระหายความสำเร็จมาจากทีมระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพ แต่ในกรณีของเกฮีซึ่งย้ายมาจากเชลซี แต่เขาใช้เวลาเล่นแบบยืมตัวกับสวอนซีและโดนขายแบบถาวรให้ดีอีเกิลเมื่อปี 2021 แน่นอนว่ามันคงไม่ใช่เรื่องดีหากพาเลซปล่อยนักเตะสำคัญออกไปแบบฟรีเอเย่นดังนั้นถ้าหากไม่สามารถขยายสัญญาเกฮีได้ สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือการขายเขา โดยยอมลดค่าตัวเหลือประมาณ 35-40 ล้านปอนด์แม้ต้นสังกัดของนักเตะจะพยายามเพิ่มค่าตัวของนักเตะให้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้พวกเขาต้องมองความเป็นจริงเกฮีเหลือสัญญา 12 เดือนและมันไม่ใช่เรื่องดีหากปล่อยให้สัญญาค่อยๆหมดไป แต่นักเตะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการขยายสัญญาอีกแล้ว ดังนั้นสิ่งที่พาเลซควรทำก็คือการยอมทำใจ ขายนักเตะออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ 2. นิ่งและมั่นใจคือจุดแข็งสำคัญ หากมองเรื่องจุดแข็งของเกฮีต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ โดยสิ่งแรกที่โดดเด่นคือความนิ่งและความมั่นใจในการเล่นเกมรับ นักเตะแทบไม่เคยแสดงอาการลนลานหรือตื่นตระหนก แม้จะอยู่ภายใต้ความกดดันเซนเตอร์แบ็กวัย 25 ปีเป็นกองหลังที่รับมือกับสถานการณ์ดวลตัวต่อตัวได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการปะทะบนพื้นดินซึ่งเขามักชนะในอัตราสูงถึง 80-90% ดังนั้นเขาแทบไม่เคยเสียเปรียบในจังหวะแบบนี้เลยสำหรับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทักษะการจัดระเบียบการเล่นเกมรับและความเป็นผู้นำรวมถึงความเข้าใจในตำแหน่งการยืน สิ่งเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าเกฮีแทบไม่เคยหลุดตำแหน่งหรือปล่อยให้ตัวเองโดนเจาะง่ายๆ แน่นอนว่าเกฮีเพิ่งอายุ 25 ปีเท่านั้น แต่เขาแสดงให้เห็นถึงภาวะความเป็นผู้นำที่โดดเด่นมากๆ และนี่ถือเป็นเรื่องที่น่าประทับใจจริงๆ และลิเวอร์พูลต้องการผู้เล่นกองหลังที่มีบุคลิกแบบนี้อย่างมาก 3. จุดอ่อนคือลูกกลางอากาศหนึ่งในจุดอ่อนที่เกฮีต้องปรับปรุงอย่างมากก็คือการเล่นลูกกลางอากาศซึ่งเป็นปัญหาสำหรับนักเตะโดยเฉพาะการต้องลงเล่นในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีที่เน้นการเล่นบอลโด่งและการปะทะด้านร่างกายเป็นหลัก ลองนึกถึงบางจังหวะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเกฮีมักถูกเล่นงานจากลูกโด่งโดยหนึ่งในเหตุการณ์ที่เห็นอย่างชัดเจนก็คือประตูแรกของเออร์ลิงฮาแลนด์ในเกมที่พาเลซเสมอแมนซิตี้ 2-2 ที่เซลเฮิร์สพาร์คตอนนั้นฮาแลนด์วิ่งหนีตัวประกบมาอยู่ฝั่งที่เกฮียืนและโดดขึ้นเหนือกว่าอย่างชัดเจนซึ่งเกฮีไม่สามารถรับมือได้แม้เกฮีซึ่งมีส่วนสูง 182 เซนติเมตรถือว่าตัวเล็กสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจะไม่ค่อยถูกโจมตีทางอากาศบ่อยนักแต่ก็ถือว่าการดวลลูกโด่งไม่ใช่จุดแข็งของเขาและถ้าคู่แข่งจับทางได้นั่นจะทำให้ทีมโดนโจมตีด้วยวิธีนี้แน่นอนบางทีมันคงไม่ใช่จุดที่เกฮีจะพัฒนาได้มากนักเพราะเรื่องสรีระหรือส่วนสูงของเขาซึ่งมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนดังนั้นนักเตะต้องจัดการกับจุดด้อยนี้ให้ได้ดีที่สุดและไม่ให้มันเป็นปัญหาบ่อยๆแต่ก็อาจมีบ้างในบางเกมแต่อย่าให้เสียหายกับทีมก็พอ 4. สามารถยืนเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาได้ดีข้อได้เปรียบของเกฮีคือ เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าขวาแต่สามารถเล่นฝั่งซ้ายได้อย่างสบายๆและนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้โค้ชอาร์เนอร์มีออปชั่นในการเลือกนักเตะลงสนามในยามที่ทีมเจอปัญหาคับขันตอนที่เล่นกับพาเลซนักเตะแทบไม่ค่อยได้ยืนทางฝั่งขวาเลยโดยส่วนใหญ่แล้วนักเตะมักโดนจับไปยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายตลอดหรือยืนฝั่งซ้ายเมื่อทีมเล่นระบบกองหลัง3ตัวซึ่งก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าจะเป็นปัญหาหากเกฮีโดนจับไปเยือนตำแหน่งปรากหลังตัวกลางฝั่งขวาเพราะมันเป็นตำแหน่งที่นักเตะสามารถเล่นด้วยเท้าข้างถนัดและจะทำให้เขาทำผลงานได้มีศักยภาพมากขึ้นสิ่งเดียวที่อาจจะแตกต่างนิดหน่อยก็คือมุมในการที่เขาต้องรับมือเวลาที่ดวลกับคู่แข่งแบบตัวต่อตัวเพราะจะต้องเจอกับผู้เล่นที่เลี้ยงบอลตัดเข้ามาจากฝั่งซ้ายแทนที่จะเป็นฝั่งขวาเหมือนที่เคยเจอมาตลอดกระนั้นหากมองภาพรวมการยืนทางฝั่งขวาไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น 5. สไตล์การเล่นที่คล้ายกับวิลเลียมเซลิบาสำหรับในเกมลูกหนังสมัยใหม่ถ้าหากไม่นับเรื่องส่วนสูงต้องยอมรับว่าเกฮีเป็นนักเตะที่มีสไตล์คล้ายกับวิลเลียมเซลิบาเซนเตอร์แบ็กอาร์เซนอลทั้งในแง่ของความนิ่งเวลาเล่นกับบอลความสามารถในการครองบอลโดยไม่เสียง่ายๆและการจ่ายบอลทะลุขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายได้อย่างแม่นยำก็อย่างที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าเกฮีเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งในการดวลตัวต่อตัวโดยเฉพาะบนพื้นดินและแทบไม่ค่อยเสียท่าให้คู่แข่งที่สำคัญเขาเป็นนักเตะที่มีความเข้าใจเกมและการอ่านจังหวะก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากหากนึกย้อนกลับไปถึงกองหลังระดับท็อปในพรีเมียร์ลีกสมัยก่อนสไตล์ของเกฮีก็เหมือนกับวิลเลียมกัลลาสเพราะนี่คือกองหลังที่มีส่วนสูงเพียง 181 เซนติเมตรเท่านั้นแต่สามารถเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและขวาแถมยังถอยไปเล่นฟูลแบ็กได้ด้วยแม้ว่าเกฮีซึ่งติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว 23 เกมอาจจะไม่เหมาะกับตำแหน่งฟูลแบ็กสักเท่าไหร่แต่ก็อย่างที่บอกเขากับกาลาสมีความคล้ายกันในแง่ของรูปร่างและความสามารถในเกมรับที่หลากหลาย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ